ฉันกลายเป็นลูกสาวบุญธรรมของท่านนายกตอนที่ 28 เลโอเนีย ลุง ถ้าอยากไปเข้าห้องน้ำก็ไป อย่ากลั้นไว้เดี๋ยวเป็นโรค อันนี้มันเขินต่างหาก ไม่มีเซ็ตเอาซะเลย <laughs> เด็กนี่อายอาจตะโกนเสียงดังจังเลยนะ แก้วหูแทบแตก ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงเลยสินะ เวลาแบบนี้ต้องพูดอ้อนๆว่า ไปเด็ดดอกไม้สิ ดอกไม้ ผิดอะไรด้วย ลูเฟ พวกแขกเตรียมพร้อมออกไปแล้วล่ะ เดี๋ยวกระผมออกไปดูครับ บ๊ายบาย ร่างกายดีขึ้นหรือยัง ไม่เป็นไรแล้ว ไข้ล่ะ ไม่มีไข้แล้วดูนี่สิ หัวเราะได้สักที ทำไมไม่หัวเราะอีกล่ะ แต่ว่าคงจะเพิ่งเคยเห็นร้องไห้แบบนั้นครั้งแรก ถึงแม้ว่าฉันจะดูเหมือนเด็กเจ็ดแวบแต่ก็จริงแล้วข้างในใจมันไม่ใช่ ถึงจะเป็นเด็กแต่สมองของเขาก็เป็นผู้ใหญ่ ฉันไม่ได้พูดอะไรพลาดไปใช่ไหม จะว่าไปแล้วเธอน้ำหนักขึ้นเหรอ ยายคลาร่ากับเฟริก้าบอกว่าตอนที่ฉันป่วยน้ำหนักฉันลดลง ที่จริงแล้วมันเป็นกล้ามมากกว่าไขมัน เลโอ ฉันกำลังเพาะกล้ามต่างหาก กล้ามกล้ามกล้าม หืม เสื้อเลโอเนียมันยาวนี่ ฉันแค่เรียกชื่อเล่นของลูกสาวก็แค่นั้นเอง ฉันเป็นพ่อและเป็นครอบครัวของเธอนะ รู้ไหมว่าทำไม คือว่า ลุงรับฉันมาเลี้ยง ผิดแล้ว เพราะว่าเธอมาจากครอบครัวให้ฉันยังไงล่ะ ตั้งแต่ตอนที่เธอก้าวเข้ามาข้างหน้านายกโบเรโอทิส พวกเขาก็ได้กลายมาเป็นครอบครัวที่สำคัญแก่กันและกัน เพราะงั้นเธอไม่ต้องกังวลว่าเธอเป็นใครกันแน่ ไม่ต้องกังวลทั้งนั้น ลูกสาวของลูกพี่ลูกน้อง ลูกสาวนอกสมรส พยัคฆ์ทมิฬแห่งดินแดนทางเหนือ มีเพียงแค่พ่อกับลูกสาวครอบครัวมีเพียงแค่นั้น เหมือนว่าครั้งนี้เธอจะป่วยจริงๆนะ แทนที่จะเกือบกลับมาเหมือนปกติ แต่กลับมาร้องไห้แบบนี้ พ่อ พ่อ เลโอ บอกพ่อมาได้ทุกเรื่องเลย ทั้งเรื่องที่ถูกตีที่บ้านเด็กกำพร้า เรื่องที่รู้สึกอยากจะอ้อนพ่ออิ่มเกินไป เรื่องที่เหมือนมีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นที่คฤหาสน์โบเลโอทิสด้วย เรื่องที่อยากจะสะสมลูกอมสตรอเบอร์รี่ให้เต็มโถก็ด้วย เรื่องที่อยากเจอเพื่อนๆที่อยู่บ้านเด็กกำพร้าด้วย แล้วก็เรื่องเศร้าที่พ่อไม่อยู่บ้านเพราะมัวแต่ออกไปทำงานก็ด้วย รวมถึงตอนที่รู้สึกคิดถึง แม้แต่ตอนที่กังวลจนเหมือนคนโง่ก็ด้วย ร้องออกมาหมดแล้วเหรอ ผลงานของการร้องไห้ <laughs> 2 วันติด ร้องหมดแล้ว ฉันให้จูงมือเดินไหม ให้ฉันจูงมือเดินไหม พ่อ ฉันค่อนข้างชอบพ่อน่ะ ค่อนข้างนะ คิดอะไรกัน หมายถึงตอนที่แกล้งฉัน ฉันไม่ค่อยชอบน่ะ ถ้าไม่ได้พูดคำนั้น ก็แปลว่าชอบสินะ โลกที่ไม่คุ้นเคย ร่างกายที่ไม่รู้จัก การโหยหาสิ่งเดิมๆ ความสิ้นหวังเข้ามาปะทุทุกครั้ง เหมือนความหวังพลัดพรากลง ความหวังวนว่าอนาคตของเราจะถูกทำลายเพราะการกระทำของตัวเอง ด้วยความช่วยเหลือจากพ่อที่เป็นครอบครัวใหญ่ ความทรงจำที่ความรู้สึกความทรงจำและความรู้สึกทั้งหมดนั้น จะกลายเป็นหนังสือนิทานเล่มหนึ่ง ฉันจะวางมันลงบนชั้นหนังสือที่เรียกว่าความทรงจำ ลึกลงไปในหัวใจของฉัน อาจจะติดอยู่กับมันไปนานแสนนาน แต่สุดท้ายแล้วฉันก็จะเก็บหนังสือไว้ที่เดิมและลุกออกจากที่นั่งนั้น และก็วิ่งไปหาพ่อ เมื่อกี้กับฟินแล้วอะแต่ว่า ก็ไม่ฟินไง <laughs> อ่านผิดอ่านขอโทษต้องขอโทษนะคะทุกคนอ้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดเพื่อแจ้งเตือนให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย